สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่อง Lounge Volley นะครับผมกลับมาเจอเจอกันวานไม่ได้มาเพราะว่าผมตัดคลิปนะฮะของทีมชาติไทยไปนะฮะก็เลยถือว่าอันนั้นเป็นเป็นมาประจำวันไปแล้วกันนะครับขออภัยด้วย วันนี้มีประเด็นใหญ่ให้ได้พูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องของวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกนะครับมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยเอ่อ VNL หรือว่าชื่อเดิมเนี่ยเป็น World Grand Prix แล้วก็ World League นะครับผมก็แข่งกันมาโอ้หลายปีแล้วนะครับสิบยี่สิบ ปีแล้วเสน่ห์ของมันก็คือการที่แบบว่าเดินทางนะครับจากสนามหนึ่งไปสนามหนึ่งจากสัปดาห์หนึ่งไปสัปดาห์สองสัปดาห์สามนะฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของการแข่งขันที่ ใช้เป็นการคำว่าท้าทายพละกำลังของนักกีฬาโดยใครที่จะอึดใครที่จะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับเพราะว่านอกจากที่ต้องไปเจอกับคู่แข่งในแต่ละสัปดาห์แล้วคุณจะต้องเดินทางด้วยนะฮะพอการแข่งขันมันปรับมาเป็น VNL เนี่ยนะครับมามันเพิ่มทีมขึ้นมานะครับจากเดิมมันก็มีมีหลายทีมแหละแต่ว่าเดินทางแข่งแค่สามสัปดาห์ก็เพิ่มมาเป็นห้าสัปดาห์นะฮะแล้วก็มีรอบ final ด้วยถ้าใครได้เข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ มันแข่งไม่ได้เพราะว่ามีโควิดเนาะเดินทางไม่ได้แล้วก็มาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็มีการปรับการแข่งขันใหม่นะฮะให้แบบว่าแข่งที่ประเทศเดียวไปเลยแข่งให้จบไปเลยหนึ่งทีมแข่งสิบห้าแมตช์นะครับแล้วก็ถ้าติดหนึ่งในสี่คุณก็จะได้เล่นต่อในรอบรองชนะเลิศนะครับอันนี้ก็คือ format ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งจบลงไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ริมินีนะฮะประเทศอิตาลีนะฮะทีนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยในปีหน้าอันนี้เขามีการประกาศออกมาก่อนเลยนะครับประกาศแต่ปีนี้จริงๆก็จะประมาณนี้แหละว่าถ้าเกิดว่าจะพูดถึงการแข่งขันในปีหน้าเขาจะเริ่มประกาศตั้งแต่ในช่วงปีนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับทาง VNL ซึ่งปีหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าระบบการแข่งขันจะเปลี่ยนไปจากเดิมทีมเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยยังมีสิบหกทีมเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยยังเป็นนะครับสิบหกทีมที่มาจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่มีใครตกชั้นนะครับผมปีหน้าเนี่ยนะฮะจะมีทั้งหมดสิบหกทีมอ่าแล้วก็จะแบ่งกันแข่งขันออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มละแปดทีมนะฮะในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะแข่งขันหนึ่งทีมนะฮะทั้งหมดสิบสองนัดนะฮะแล้วสิบสองนัดจะแบ่งออกเป็นการแข่งขันสามสัปดาห์เอาเป็นว่ามีสองสายสาย เอ แปดทีมสาย บี แปดทีมแต่ละทีมเนี่ยแข่งขันกันสิบสองเกมก็เท่ากับว่าเราจะได้พบกันหมดสองรอบรอบแรกพบกันหมดใช่ไหมเป็นเจ็ดแล้วก็เจอคู่แข่งซ้ำกันอีกรอบหนึ่งอีกห้าก็จะกลายเป็นสิบสองเกมนะฮะแต่เอาเป็นว่าการแข่งขัน VNL ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มนะจะเล่นทีมละสิบสองเกมแล้วสิบสองเกมจะแบ่งออกเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามแต่ว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่ค่อนข้างห่างกันอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมจะเป็นเพราะว่าเขากังวลเรื่องของการเดินทางที่ไม่อยากให้แต่ละทีมเดินทางกันแบบติดๆกัน VNL เนี่ยแข่งสามวันใช่ไหมฮะแล้วอีกสามวันพักแต่ว่าไอ้ช่วงเวลาการพักเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่ามันจะต้องมีการเดินทางด้วยอันนี้มันจะเหนื่อยนะครับคือบางทีทีมเนี่ยบินจากอเมริกามายุโรปบินจากยุโรปมาเอเชียอะไรอย่างเงี้ยคือมันมาเดินทางกันค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รอบเนี้ยการเดินทางยังมีเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าจะ เว้นระยะเวลาแข่งขันให้มันแบบ ห่างกันพอสมควรจากสัปดาห์หนึ่งไปสัปดาห์สอง อันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ โปรแกรมที่เขาวางมาเนี่ย อันนี้เอาเฉพาะทีมหญิงก่อนแล้วกันนะครับ ในสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยทีมหญิงจะเล่น สามสิบ พฤษภาถึง ห้า มิถุนาสัปดาห์ที่สองเนี่ยจะเป็นวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มิถุนายน จะเห็นได้ว่าระยะเวลาเนี่ยมันห่างกันเกือบสัปดาห์เลยนะฮะ ห่างกันเกือบหนึ่งอาทิตย์เลยทีเดียวนะฮะ ระหว่างสัปดาห์ที่หนึ่งไปสัปดาห์ที่สอง แล้วก็สัปดาห์ที่สามเนี่ย ยี่สิบเจ็ด มิถุนาถึง สาม กรกฎาคมนะครับ อ่ะ ถือว่าห่างกันพอสมควรเลยทีเดียวในแต่ละสัปดาห์นะ เท่ากับว่าทีมเนี่ยเดินทางไปสามารถนอนพักได้ก่อน เขาเรียกว่าปรับเวลาไม่ให้มัน jet lag ถ้าเกิดว่าบินไปไกลๆนะฮะ ทีนี้สามสัปดาห์เนี่ยเขาจะแบ่งการแข่งขันออกเป็นมีทั้งหมดหกเมือง สัปดาห์แรกกลุ่ม A กับกลุ่ม B ก็จะแยกกันเป็นสองสนาม สัปดาห์ที่สองกลุ่ม A กับกลุ่ม B ก็แยกกันเป็นสองสนาม สัปดาห์ที่สามก็เหมือนกันนะครับ กลุ่ม A กลุ่ม B ก็แยกเป็นสองสนามเหมือนกันสนามใครสนามมัน เพราะฉะนั้นสามสัปดาห์เนี่ยจะมีทั้งหมดหกสนามด้วยกัน แต่หนึ่งทีมก็จะไปได้แค่สามสนามเนาะ เอาตามกลุ่มของตัวเองนะครับ งงกันไหมเอ่ย <laughs> ไม่น่างงนะ ถ้างงก็บอกกันเข้ามาเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง แปดทีมเนี่ยนะครับ แต่ละกลุ่มแปดทีมเล่นทั้งหมดทีมละสิบสองนัดเนี่ย อันดับหนึ่งถึงอันดับสี่ของแต่ละกลุ่มนะครับ จะได้ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย หรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ ซึ่งจะไปเล่นกันที่ประเทศเจ้าภาพนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เลือกนะครับว่าจะเป็นที่ไหน รอบ final เนี่ย หรือว่ารอบแปดทีมสุดท้ายจะแข่งขัน สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม เท่ากับว่าพอสมมติว่าจบสัปดาห์สามปุ๊บเนี่ย ทีมหญิงมีเวลาพักเกือบสองสัปดาห์นะครับ คือแบบพักแบบนานมากนะครับ กว่าที่จะได้กลับมาแข่งขันกันอีกทีในรอบ final นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี แล้วก็เป็น format การแข่งขันที่ดีขึ้นนะครับ ในการที่แบบว่าทีมจะได้ไม่ต้องเดินทางค่อนข้างเยอะ แต่ทีนี้มันก็ต้องรอดูสถานการณ์อีกทีนึงนะว่าปีหน้าเนี่ยโควิดมันจะเป็นแบบไหน แต่ถ้าเกิดการแข่งขันแบบนี้มันก็เป็นไปได้ที่ว่าจะจัดการแข่งขันอยู่ในแถบยุโรปซะมากกว่า เพราะทางยุโรปเนี่ย ปัจจุบันในการเดินทางของเขามันไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ไปมาหาสู่กันได้อาจจะมีแค่บางประเทศที่อาจจะต้องกักตัวก่อน แต่ว่าก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นนะครับ ถ้าเขาจัดที่ยุโรปเขาคงเลือกประเทศที่สามารถเดินทางกันไปหากันมาง่ายนะฮะ หรือว่าถ้าจัดอย่างเอเชียก็อาจจะมีวิธีการรูปแบบจัดที่แบบว่าไม่ต้องกักตัวอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ กว่าจะถึงตอนนั้นนี่โควิดอาจจะหายปีหน้านะครับ VNL ปีหน้าเนี่ย เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ สิบหก ทีมแบ่งกันเป็นสองกลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มคัดอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่นะครับ ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายในประเทศเจ้าภาพ เอ่อ ทีนี้มันจะมี มีประเด็นนิดนึงนะครับ มีอยู่สองประเด็นก็คือเรื่องของทีมที่ อ่า สมมุติว่าทีมเจ้าภาพในรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม แล้วคุณไม่ติดหนึ่งในสี่เนี่ย คุณจะได้ไปไหม อันนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งประเด็นนะที่เขายังไม่ได้บอก แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าทีมที่ตกชั้นจะดูจากอะไร เอาอันดับที่แปดของแต่ละกลุ่มมาเพย์ออฟกันไหม หรือว่าวัดคะแนนกันว่าใครคะแนนแย่กว่า ก็จะตกชั้น อันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือจะตกไปสองทีมเลยก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอทาง เอฟ ไอ บี เขามีการยืนยันเรื่องตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะ ก็ถือว่าเป็นรูปแบบการแข่งขันที่เขาก็เปลี่ยนแปลงเพื่อความสนุกเร้าใจเนี่ยเขาใช้คำนี้นะนะครับ เพื่อความเร้าใจเพื่อความตื่นเต้น นะฮะสำหรับ VNL ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ถ้าคุณชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ